สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ ตอนนี้พัทลุงเริ่มมีต้นไม้ตรงแถวโรงเรียนสารพัดช่างนะครับ มีตลาดต้นไม้เกิดขึ้นแล้วนะครับ มีมา ขายกันเยอะเลยนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับไม้ใบนะครับ
ต่างไม่แบบ
ดูไปเรื่อยๆนะครับ เยอะเลยครับ ที่แถวสารพัดช่างพัทลุงนะครับ มีเยอะเลยนะครับ สวยมาก
ไม่ในเยื่อ
สิบห้าบาท กระถาง ชมพร้อมกันไปนะครับ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรก เยอะมากนะครับ ยาวเลยนะฮะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ถูกถูกครับถูกถูก
ครับ สารพัดช่างพัทลุงนะครับ
ได้ครับผม สารพัดช่างพัทลุง
ขอบคุณครับเลมอนลาม โอ้โหโมจิโต้นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ฟาโลก็มีนะครับ ไวลาวาก็มีนะครับ ชมกันไปนะครับ ให้ภาพบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไม้ด่างเยอะเลยนะครับ สิงโกเนียมก็มีนะครับนะ ไหลมาด่างขาวนะ ด่างเหลืองก็มีนะครับ สวยนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์มากันได้นะครับ ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม ราคาไม่แพงนะครับ โอเคนะครับ วันนี้สั้นๆนะครับ แนะนำตลาดต้นไม้ที่พัทลุงนะครับ อยู่ตรงสารพัดช่างนะครับ โอ้สวยนะครับ โอเคครับ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ว่างก็มาชมนะครับ กระท่อมก้านแดงก็มีนะครับผม ต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ พบกันใหม่นะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ ช้างด่างเหลืองนะครับ